ถึงชั้นเกล็ดก่อน ทีนี้เกล็ดปลากัด มันจะมีสองแบบ ก็คือเกล็ดสีเงากับเกล็ดสีด้าน อ่าเกล็ดสีเงากับสีด้าน อ่าทีนี้เอาสีเงาก่อนสีเงาก็คือเขาเรียกว่าไอ้สีตระกูล metallic อ่าพอพูดถึง metallic นึกถึงปลากัด metallic แล้วใช่ไหมอ่ามันตั้งชื่อตามตระกูลปลากัดสีเงา อ่ามันก็จะเริ่มจากพวกสีเขียวก่อน เหมือนกันสีเขียวก็พวก green metallic พวกนี้ครับอ่าสีเขียวเดี๋ยวนี้หายากเลย green metallic ครับ เริ่มจากสีเขียวสีเขียวที่ทำให้เกิดยีนด้อย สีเขียวเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นสี copper สีนาค อ่าสายปลาปลากัดป่าเขาเรียกสีนาคใช่ไหม อ่าอย่างพวกปลากัดสวยงามเขาจะเรียก copper อ่าสีสีทองแดงครับ สีเขียวแล้วก็จะกลายเป็นสีทองแดงสีนาค สี copper แล้วแต่คนเรียก พอ copper เสร็จก็ต่อไปเกิดยีนด้อยอีกเรามาผสมทำไล่ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะกลายเป็นสี silver คือสีเงิน อ่าบางคนก็เรียกสีตะกั่ว หรือไม่ก็สีเทาเทาเงาเงาอ่ะสีเทาแต่สีเงาอ่า เสร็จพอไอ้สีเทานั่นแหละครับไอ้สี silver เสร็จมันก็จะกลายเป็นสีขาว สีขาวอันนี้คือขาว white platinum อ่ารู้จักใช่ไหมครับปลากัดสีขาวมุกครับ ที่ตัวเขาเรียกว่า white platinum white white platinum ครับนั่นแหละขาวมุก มันเป็นสีขาวมุก อ่าสีขาวจะมีทั้งสองฝั่ง พอสีขาวมุกเสร็จ รุ่นต่อไปมันจะเกิดยีนด้อยอีกมันจะกลายเป็นสี super gold อ่าสีปลากัดสีทองที่เราเห็นนะครับ แต่สี super gold เนี่ยคือมันเป็นสี copper ครับแต่มันจาง จาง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 จนมองเห็นสีเนื้อข้างใน ถึงไอ้ปลากัดเนื้อสีเหลืองเท่าไหร่ มันจะทำให้ทองดูฉ่ำๆเท่านั้นแต่ถ้าไอ้เนื้อมันออกใสๆ มันก็จะออกดูแดงๆพอหลังจาก super gold เสร็จก็สีใส จบ อันนี้คือเกล็ดสีเงามีสีเขียว เขียวเสร็จเกิดได้เป็นสีไอ้ copper copper เสร็จก็เป็นสีเงิน silver silver เสร็จก็เป็นสี white platinum แล้วก็เป็นสี super gold ห้าสี อ่ะทีนี้สีด้าน สีด้านก็เริ่มต้นที่สีเขียวเหมือนเดิมอ่าเห็นไหมปลากัด ยีนเด่นสุดก็คือสีเขียว สายกัดนี่ถ้าผมเป็นสายกัดนี่รู้เลยว่าอ๋อพวกนี้มันแข็งแรง สีเขียวคือปลากัดสีเขียวแข็งแรงสุด สีเขียวเนื้อดำนั่นแหละแข็งแรงสุดอายุยืนที่สุด อึดสุดอ่าครับ เริ่มจากสีเขียวพอสีเขียวสีด้านนะทีนี้ สีเขียวเกิดยีนด้อย มันจะกลายเป็นสีน้ำเงิน กลายเป็นสีน้ำเงิน อ่าแต่ฝั่งนู้นกลายเป็นสี copper ใช่ไหม อ่าฝั่งสีเงาฝั่งสี metallic มันจะกลายสีน้ำเงินเสร็จเกิดยีนด้อยอีกมันจะกลายเป็นสีเทา อ่ามันถ้าฝั่งนู้นก็เป็นสีเทาเงาเงาอ่าสีเงินอันนี้เป็นสีเทาธรรมดาสีเทาด้าน เสร็จสีเทาเกิดยีนด้อยอีกก็จะกลายเป็นสีขาว อ่า เป็นสีขาว สีขาวสีขาวฝุ่นขาวขาวอ่าขาวด้านนะครับ ขาวเขาเขาเรียกว่าขาวโอเปกนะฝรั่งเขาเรียกขาวโอเปก อย่างพวก barbless พวกนี้ครับนั่นแหละขาวโอเปก อ่าจากสีขาวนะทีนี้เกิดยีนด้อยอีก มันจะเป็นสีขาวอมชมพู เขียวสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเสร็จก็เป็นสีเทา สีเทาเสร็จก็เป็นสีขาว แล้วก็สีขาวอมชมพูอ่าแล้วก็สีใส ครับนี่คือ ทีนี้พอเรารู้เรารู้แล้วว่าอ๋อสีมันมีแค่นี้มันมีชั้นเนื้อกับชั้นเกล็ด ทีนี้เราจะทำปลากัด สมมติเราจินตนาการว่า อ่ามันมีดำมุกทองดำ ดำมุกทองไอ้ Black Star ดำมุกเขียวแล้วเอาดำมุกแดงบ้าง อยากได้ดำมุกแดง ทีนี้มาจินตนาการดูว่าดำมุกแดง จะทำยังไงให้ได้ดำมุกแดง อ่าสีดำมีแล้วปลาต้องหาปลากัดเนื้อดำมุกมุกมุกคือ มุกคือเกล็ด เป็นเกล็ดเกล็ดปลากัด มุกทั้งหลายแหละที่เราเราเราเรียกมุกมุกครับอ่ามันคือเกล็ดปลากัดสังเกตดูมุกจะมีสีขาวสีสี copper แต่เขาเรียกสีทองใช่ไหมมุกมุกทองใช่ไหมอ่าสีขาวสี copper สีเขียวอ่าสีน้ำเงิน อ่าพวกไอเอาตรงอวตารเนี่ยครับอ่าสีน้ำเงินใช่ไหม นั่นอยู่ในชั้นชั้นบน อ่านั่นแหละ แต่สีแดงสีแดงมันเป็นเนื้อ เพราะนั้นปลากัดไอ้ดำมุกแดงทำไม่ได้เพราะว่ามุกมันมาจากเกล็ด ถึงเกล็ดสีแดงปลากัดมันไม่มี อ่ามันมีข้อจำกัดนี่แหละเกี่ยวเรื่องชั้นสีแล้วก็ยีนยีนสี นั้นดำมุกแดงทำไม่ได้ ก็ต้องยกเลิกแผนนี้ นะ นั่นแหละที่ผมบอกว่าก่อนจะผสมปลากัดข้ามสายพันธุ์หรือว่าจะทำสายพันธุ์ใหม่ๆต้องจินตนาการก่อนพอจินตนาการเสร็จปุ๊บมาดู ว่าเราจะหยิบ อะไรเป็นหัวเชื้อดีสายไหนสายไหน อ่าหยิบสายไหนเป็นหัวเชื้อดี นั่นแหละถึงจะมาถูกทาง ถึงตัวพอจินตนาการเสร็จ มานึกแบบอย่างกรณียกตัวอย่างเมื่อกี้ดำมุกแดงเนี่ย สีดำอะได้อยู่แต่สีแดงมุกสีแดงอะมันทำไม่ได้ อ่ามันทำไม่ได้